สวัสดีครับพบกับผม Lock Lak คนชอบเล่นกุญแจนะครับ วันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีสะเดาะกุญแจแบบรหัสนะครับ อันนี้ก็เริ่มเลย โอเค โอเค ก็มาเริ่มกันเลย สอง สองเข้าแล้วนะครับ สาม สาม น่าจะเข้าแล้วนะครับ สี่ เรียบร้อยครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่ เริ่มกันเลย โอเค หนึ่งเข้า สองเข้า โอ้ย สาม สี่ สี่เข้าแล้วนะครับ เหลือสาม เรียบร้อยครับ โอเค ก็รหัสพวกนี้มันจะเป็น รหัส ที่เขาจะขยับเยอะนะครับ เวลาเราสะเดาะเราก็แค่ หาตัวที่มันหลวมแค่นั้นเอง อันนี้เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ที่0คืนค่าเดิม เนี่ยดูครับ ไม่ออกนะครับ นี่เราจะหมุนไปที่000อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ0แล้วก็0โอเค ครับ ท่านใดอยากให้สะเดาะกุญแจแบบไหนประเภทใดนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ